มันมีพลังอะไรบางอย่าง คุณเคยรู้สึกไหมคะว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างที่มันกำลังที่มันกำลังพยายามสื่อสารกับเราค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งนั้นคืออะไร สิ่งนั้นคือ higher self ของคุณเองค่ะ คุณรู้ไหมว่าเขาพยายามสื่อสารกับคุณตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ความเป็นไปได้ที่จะสื่อสารกับคุณนั้น บางครั้งมันก็เป็นไปได้ และมันก็เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นแล้วจุดสังเกตนะคะว่า พลังงานอะไรบางอย่าง หรือว่า higher self ของคุณนั้นกำลังสื่อสารกับคุณ มันมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกบ้าง ข้อแรกค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณมีลางสังหรณ์ที่แรงกว่าปกติ คุณรู้สึกใจเต้นแรงกับเรื่องบางเรื่อง หรือเรื่องอะไรที่มันโผล่ขึ้นมา แวบขึ้นมาในหัวของคุณ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากเลยอ่ะ คุณรู้สึกขนลุกขนพอง คุณอาจจะรู้สึก เอ่อ ใจเต้นหรือร่างกายร้อนเผาขึ้นมา นั่นคือช่วงเวลาที่คุณมีลางสังหรณ์ที่รู้สึกว่ามันชัดเจนมากกว่าปกติ นั่นคือสิ่งที่ higher self ของคุณกำลังพยายามสื่อสารบางอย่างที่สำคัญให้กับคุณอยู่นะคะ ถ้าหากว่าคุณเกิดอาการแบบนั้นแล้วเราก็ลองหายใจเข้าลึกๆค่ะ อยู่กับตัวเองสักครู่หนึ่ง อยู่กับความเงียบสักครู่หนึ่ง แล้วลองฟังดูว่า เสียงที่คุณได้ยินในหัว หรือภาพอะไรที่มันปรากฏขึ้นในจินตนาการของคุณ ลองรับรู้สิ่งนั้นดูค่ะ ข้อสองนะคะ มี synchronicity หรือความบังเอิญที่มันดูไม่น่าจะบังเอิญได้เลย เราเจอใครบางคนที่ไม่น่าจะเจอ เราเจอเรื่องบางเรื่องที่ไม่น่าจะเจอ อย่างเช่นว่าเราดูทีวีบางอย่างในเรื่องนี้ เราออกไปข้างนอก เราเจอป้ายโฆษณาที่พูดเรื่องเดิมซ้ำๆเหมือนกับเรา เราเลื่อนฟีดในโทรศัพท์ เราก็ยังเจอเรื่องเดิมอีก อันนี้ค่ะ หรือแม้แต่เราเดินอยู่ในตลาด แต่ก็ยังมีคนมาคุยกับเรา หรือมาบอกเรื่องอะไรกับเราเดิมๆซ้ำๆ คุณเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะ อันนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่ามีการ synchronicity ซึ่งเกิดความบังเอิญที่แปลกๆ เชื่อมโยงกันกับคุณ ลองใช้ความสังเกตหรือลองตั้งใจดูนะคะ ว่ามีเรื่องพวกนี้กับคุณบ้างหรือเปล่า ข้อที่สามค่ะ คุณรู้สึกสงบ เย็น สบายใจ แม้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่เจอปัญหา หรือความยากลำบาก นั่นแสดงว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังนั้น เพื่อให้คุณได้เจอเหตุการณ์และประสบกับมัน และสามารถนำไปเป็นบทเรียนในชีวิต เพื่อให้คุณเติบโตเป็นคุณได้ในเวอร์ชันที่ดีมากขึ้น สิ่งนี้มันเกิดกับเราเสมอค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในสภาวะปัญหา และคุณจมอยู่กับมัน คุณจะไม่มีทางเห็น พลังอีกด้านหนึ่ง หรือมุมมองอีกด้านหนึ่งของปัญหานั้นได้เลย ข้อที่สี่ค่ะ คุณมองเห็นตัวเลขเดิมๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ อย่างเช่นไม่ว่าจะหันไปมองหน้าปัดนาฬิกาให้เป็นเลขหนึ่ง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  มองไปดูที่หน้าจอโทรศัพท์ก็เป็นเลขสอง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  มองไปที่ป้ายทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์เป็นเลขเก้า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  ณ ช่วงเวลาเหล่านี้ค่ะ แสดงว่าจักรวาลหรือว่า higher self ของคุณกำลังพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณและเลขเหล่านั้นค่ะ เขาเรียกว่าเลข angel number หรือเลขเทวดา มีความหมายทั้งนั้นนะคะ ในตัวเลขนั้น ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์บอกมานะคะ ว่าอยากรู้ความหมายของเลข angel number ตัวไหนบ้าง ใครเจอเลขอะไรบ่อยๆ เดี๋ยวจะได้มาแชร์มาเล่าให้ฟังในแต่ละเลขเนาะ และข้อห้าค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณถูกดึงดูดไปในบางสิ่ง และเพราะว่านั่นคือหน้าที่ของเขาค่ะ ในการนำพาคุณไปสู่เป้าหมาย โดยที่คุณไม่ต้อง โดยที่คุณใช้ความพยายามน้อยที่สุด แต่สิ่งเดียวค่ะ ที่คุณจะทำได้ คือคุณต้องเป็นเพื่อน อย่างเช่น คุณเดินไปในทิศทางบางทิศทางที่ไม่เคยเดินมาก่อน คุณขับรถไปในทางที่ไม่เคยไปมาก่อนโดยไม่มีเหตุผล หรือคุณค้นหาอะไรบางอย่างในอินเทอร์เน็ต แล้วมันไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบคุณไม่เคยคิดจะจะค้นหามัน แต่เหมือนคุณ แต่เหมือนคุณได้เจอคำตอบหรือ keyword อะไรซ่อนอยู่ในการเดินทางหรือว่าการค้นหานั้นๆค่ะ นั่นแสดงว่า higher self ของคุณกำลังพยายามสื่อสารกับคุณผ่านสภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณ จำไว้นะคะว่าทุกคนค่ะ ทุกคนมีศักยภาพพิเศษและยิ่งใหญ่มากๆในตัวของคุณเอง การที่คุณจะเชื่อมต่อกับพลังจิตใต้สำนึก พลังเหนือสำนึก หรือว่า higher self ของคุณนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ และถ้าหากว่าคุณสามารถเชื่อมต่อกับพลังทั้งหมด และดึงศักยภาพทั้งหมดในตัวคุณเองออกมาได้แล้วก็ ไม่ว่าผลลัพธ์อะไรก็ตามค่ะในชีวิตที่คุณต้องการ คุณจะได้รับมันอย่างง่ายและรวดเร็วที่สุด เพราะนั่นคือคุณสมบัติของ higher self หรือจิตเหนือสำนึกของคุณ และที่คุณจะทำแบบนั้นได้ค่ะ คุณต้องสื่อสารกับจิตเหนือสำนึกของคุณ หรือว่า higher self ของคุณให้ได้ ใครมีประสบการณ์อะไรนะคะ เกี่ยวกับการส่งสารของ higher self หรือจิตเหนือสำนึกของเราแล้วแล้วก็ลองมาแชร์ให้ฟังกันได้นะคะ ในใต้คอมเมนต์